สวัสดีครับ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งช่างก่ออิฐครับ ช่างกำลังก่ออิฐเฮ็ดกำแพงครับ เฮ็ดฮั้ว ก็ตอนนี้ก็ก่อมาเรื่อยๆ อยู่ครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ ก่ออิฐก็สิก่อตามเชือกที่ขึงไว้นี่แหละครับ ก่อนที่สิก่อช่างเพิ่นก็ขึงเชือกหัวท้ายไว้ครับ ก่ออิฐหัวท้ายไว้แล้วก็ขึงเชือกครับ จากนั้นก็ก่อมาเรื่อยๆ ครับ ตามเชือกที่ขึงไว้นี่แหละครับ อันนี้ก็สิครบแถวแล้วนะครับนี่ นี่ครับ เหลือก้อนหนึ่งครับ ก้อนน้อย เดี๋ยวใส่ก้อนนี้แล้วก็เต็มแถวแล้วครับนี่ เคาะก้อนอิฐให้พอดีกับช่องที่เหลือครับ ก้อนอิฐพอดีแล้วก็วางใส่เลยครับ เคาะให้เสมอกันจักหน่อยครับ ระยะได้แล้ว ตำแหน่งได้แล้วก็ตักปูนใส่ครับบัดนี้ เติมปูนใส่ช่องให้เต็มครับ ปาดปูนใส่ร่องข้างๆ ครับ ใส่ร่องให้เต็มเลยแหละครับ
เบิดละ
ฮูอยากใหญ่จักหน่อยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เติมปูนให้เต็มได้ครับ
มันจีเนาะ คือสิวนะบัด ปกติตรงมันกระชากนี่แหละ
เติมปูนใส่เต็มแล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับแถวนี้ ข้ามมาอีกล็อกหนึ่งครับ ล็อกเมื่อกี้ปล่อยไว้จักหน่อยครับ ถ้ามีหลายล็อกครับ ก่อไปเรื่อยๆ ตั้งอิฐก้อนแรกครับ ก่อหัวก่อท้ายไว้ครับ ตั้งอิฐไว้แล้วก็ขึงเชือกได้ครับบัดนี้ ขึงเชือกแล้วก็ก่อตามเชือกที่เราขึงไว้นี่แหละครับ
อย่างเราสิได้เทคานเททับหลังหรือว่าให้จักเราสิให้เทยามใด
ช่างเพิ่นว่าตักปูนเรียงไว้ยาวๆเลยครับ จังสิได้ก่อเทื่อเดียวรวดเลยครับ
ปูนทรายก็เบิดเลย โทรไปเราก็บ่รับ
จากนั้นก็ตักปูนใส่ข้างก้อนอิฐครับ ตักปูนเสร็จแล้วก็ยกขึ้นวางเลยครับ ตั้งความสูงส่ำกับเชือกที่เราขึงไว้นี่แหละครับ เคาะให้เสมอกันครับ
ที่บ่ได้ระดับ ปรับระดับก็บ่ได้สิเลย
เป็นว่าเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ